แคเกอร์ ร้านชื่อ โชวียาชูนะครับ restaurant ไม่มีอะไรมาก อาหารที่นี่เขาดูน่ากิน ไม่เป็นไรพอถ่ายตัวเองไม่ได้ถ่ายใคร คือที่ผมสั่งเนี่ย เนื้อเนี่ยมันน่ากินมาก เนี่ยครับ น่ากินมากเลย นี่ครับ พอดีวันนี้มีเหตุการณ์นิดนึงก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ อร่อย
เขาถ่ายหน่อยนะ
อร่อย
ใครอย่าเกะกะ
อร่อย นี่กระเทียม
เหมือนลาบ
ลาบอ่ะ
ก้อยป่ะพี่
ก้อยมันเดเล
ก้อยมันเลนะ
มันขึ้นมาด้วย
นี่มีน้ำจิ้มด้วย
สวัสดีครับ
อร่อยครับ
นี่คือลาบพม่าครับ
ก็พี่ขอ chopstick ขอบคุณครับพี่
โอเค
มันคือลาบพม่าจริงๆ
นะครับที่เป็นผมเอามือไปจับมันผิดมารยาทไปหน่อยต้องขอโทษครับ
อะไรครับเนี่ย รสชาติ
อันนี้ไม่รู้อะไรพี่
นี่ครับ
เป็นผักอะไรทุกอย่าง
อะไรคุณอู๋ไม่รู้จักอ่ะ
มันคืออะไรพี่
กระเจี๊ยบจ้า
ว่าครับปิ้งย่างแบบนี้
กะอะไรนะพี่
กระเจี๊ยบ
อยู่ที่
ปอปอรู้จักปอไหม
Bagan ครับ
เฮ้ยอร่อยนี่วะ
รู้จักปอป่ะ
อะไรพี่
ต้นปอ บ่ฮู้จักหล่นต้นปอป่ะ
อร่อยอร่อย
โอ้ อันนี้คือเนื้อย่าง สไตล์พม่า นี่ ย่างเกรียมๆจานเท่าไหร่นะ 1,500อุ้ยอันนี้มันตับนี่
ตับย่างเหรอครับ
ตับย่างอร่อย นี่คือตับไก่ย่าง ย่างแบบสไตล์เขา นี่คือลาบพม่า
เราไม่ได้กินข้าวของหวานกันเลยเนี่ยโคตรหิวเลย
ใช่ อันนี้คือลาบพม่า อันนี้คือมิสเตอร์ฮอสเซีย อยู่โคตรว่างั้น ไม่ได้คำหยาบนะครับเป็นคำสมัยใหม่
หิวจัดที่ Bagan คลิปนี้
ตับ
อร่อยเนาะ
อันนี้อร่อยอ่ะ
ผมสั่งเอง
แปลกดี
มันเป็นเนื้อย่าง
ตับย่างชัดๆตับย่างชัดๆหมักน้ำปลา
เปรี้ยวๆ
อร่อยไหม
อร่อย
ตับอร่อยไหม
มันกินอาหารอีสานบ้านเราครับ
นี่ กระเทียมก็กระเทียมย่างนี่มันน้ำจิ้ม
อันนี้ตับนะพี่เนาะ Fried liver เนาะ พี่กินได้เหรอ Fried liver นะ
เนื้อ
ทอดแม่น้ำอ่ะ
ทอดแม่น้ำ
อร่อยตายแม่น้ำอิราวดีริเวอร์
เออ อันนี้เป็น
เนื้อลาบหมู
เนื้อวัว
เนื้อวัวย่างก่อน
ลาบแบบ
Spicy beef
เนื้อม้า
noodle เอ้ย spicy beef salad
เนื้อม้าเหมือนเนื้อม้านะ
มันแข็งแข็งอ่ะผมว่า
and this is
น่าเป็นเนื้อม้า
เป็นสาบหน่อยนะ
grill garlic
เคยกินเนื้อม้าใช่ไหม
ไม่เคย
เนี่ยเหมือนเนื้อม้า
เพราะเส้นเอ็นมันเยอะกว่ากล้ามเนื้อมันเยอะ
มันประยศ
คุณฮอสเซวอเนื้อมาครับ
ไอตัวที่กระโดดเมื่อเช้ามั้ง ตัวเนี้ย
เป็นนั้นก็เป็นลูกมัน
<laughs> สุดท้ายก็เนื้อหมาครับ <laughs>
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเนาะ
ไปละ เลิกกินเลย
อ่ะ
แป๊บเดียวหมด
เอาของคุณชายอะไรหมดก่อน เอาตะเกียบไหมเอาตะเกียบไหม
Thanks for watching.